สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีไหมเอ่ย หลังจากไปทำบุญมาแล้วเนาะ วันนี้ก็ผ่านมา 3-4 วันแล้วนะคะ ไม่ได้ทำ YouTube เดี๋ยววันนี้นุ้ยจะมาทำคอนเทนต์ที่แบบว่าไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่ว่าทำอาหารไทยโชว์ให้ฝรั่งกินนะคะ ก็พอดีทอมเขาจะเพื่อนเขาคนที่หาอพาร์ตเมนต์ให้นะคะ ก็วันนี้เราจะทำอาหารไทยให้เขากิน แล้วก็เดี๋ยวทอมก็หลังจากนั้นก็จะได้คุยธุรกิจของเขานะคะ เพื่อเราจะทำงานร่วมกันนะคะ ก็เลยเชิญเขามากินอาหารไทยที่บ้านนะคะ ก็นุ้ยเป็นคนทำให้เขากินนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่านุ้ยทำอะไรให้เขากินบ้าง โอเคเพื่อนพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว เตรียมตัว Let's go ไปกันเลยค่ะ ทำอาหารไปในครัวกันค่ะ ไม่ได้ไปไหน <laughs> ไก่นะคะ อันนี้ไก่นุ้ยหมักไว้แล้วนะคะ เอาไว้ทำแกงเขียวหวาน หมูนี่นะคะ เอาไว้ทำเป็นกะเพราหมู กุ้งนี่คือเดี๋ยวนุ้ยจะทำเป็นผัดไทยกุ้งนะคะ เพราะว่าพอดีนุ้ยไปเจอถั่วนี่มานะคะ ถั่วงอก นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอาหารต้อนรับแขกกันค่ะ อาหารไทย เตรียมทำผัดไทยนะคะ
อันนี้เราเคี่ยวน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสให้เรียบร้อย แล้วก็เอาเส้นใส่ผัดจนกว่าเส้นจะอ่อนนะคะ พอเส้นอ่อนเสร็จแล้วเราค่อยใส่ไข่ใส่กุ้งตามที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ผัดไทยกุ้งสดนะคะ 1 เมนู ข้าวเหนียวมะม่วงเสร็จแล้ว นี่เมนูที่2นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปผัดกะเพราหมูกันค่ะ
เตรียมผัดกะเพราหมู ต่อมาเราก็มาแกงเขียวหวานนะคะ ตอนนี้ผัดพริกแกงก่อนนะคะ ผัดพริกแกงจนได้ที่แล้วเราก็เอาไก่ที่เราจะแกงนะคะ มาผัดใส่ แล้วเราก็ปรุงรสให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เติม หางกะทิไปนะคะ พอเติมหางกะทิจนเดือดแล้ว เราก็เอาผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย รอจนผักสุกแล้วก็ปิดแก๊ส ถือว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงเขียวหวานไก่ ตอนนี้อาหารเสร็จครบทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็มาจัดโต๊ะเตรียมให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนทอมโทรมาแล้วให้ทอมไปรับเปิดประตูให้นะคะ ตอนนี้ เสียงเคาะประตูมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปเปิดประตูก่อนนะคะ
Hi.
Hello. Sorry, I'm gonna drag my laptop back.
Just throw it into the left-hand corner there.
Brought a gift.
Yep.
Brought this for you guys.
Hello.
Oh, you're welcome.
How are you? Hey.
Nice to meet you.
Yeah, it's my laptop and every paperwork I've upgraded because I was carrying around too many things.
Oh.
Now you're carrying this shit?
Yeah,
You were carrying too much <laughs> before.
now there was no there was I mean I was like this with like things. So I'm like, that's easy. It just rolls.
Oh. Anyway, come on in.
Yay, look at you guys all set up.
Oh.
So basically what we've done is we've kind of created a little oasis area here
I
Oh, nice, nice.
for us. Right, this is a morning coffee kind of area.
see.
There you go.
And that's kind of exercise occasionally when it happens.
That's good.
That's kind of nice.
I had that before, but then I had to switch tables around and whatever else.
Nice.
Now, I want to ask you guys a question.
Yes.
Take a seat in
Thank you.
Oh, yeah, of course.
In your oasis area.
this relaxing thing, right?
And they didn't have the balls to get out of it.
I have things to say about that. So my father, he worked for GM from the time he was 18 or 19 till now. <laughs> Like.
เราปิดท้ายด้วยผลไม้นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นยังไงบ้างคะในการต้อนรับแขกมาเยือนที่ห้องเนาะ ก็ยังไงคลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์หรือว่าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย